กราบไหว้
มันสะออน มาเห็นและสะออน
สะอ่อน
แล้วก็มาไหว้มา
องค์พญานาค
แมนสะออนพญานาคสะออนเพิ่น
พ่อปู่แม่ย่าเนาะ
แมน สะออนเพิ่นงามสะออนลูกหลานเพิ่นเฮ็ดได้ทำได้ยังสินะค่ะ
หนูก็สะอ่อนคือกัน
ค่ะก็สะออนเห็นแล้วก็สะออนเลื่อมใสน้ำเพิ่น จังสินะค่ะ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใดแล้วก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะเนาะ
แล้วก็นับถือแมน แมนค่ะ
เอามาเขาก็มากราบไหว้ขอ
แมนเฮาก็มากราบมาไหว้มาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์น้ำเพิ่นขอพรน้ำเพิ่นให้เพิ่น
พร คุณแม่เคยมาขออย่างเนี้ยค่ะ
ที่แม่มาขอก็ขอที่ว่ามันขัดข้องที่ว่าลูกชายว่า
แรกๆเลยนะ
ไม่จำไม่ได้มาแรกๆแบบมากับพี่สาว
ฮะ
มาขออยู่แต่จำไม่ได้
ค่ะ
มาขอมีว่ามีญาติอยู่มีญาติแต่ว่าคน
เกี่ยวกับหวยหรือไม่หวย
ไม่ได้หวยไม่ได้ขอหวยสักที
อ๋อเหรอ
เพิ่งจะมีนี่เต็มเต็มเลยนะ
ขอมาหลายๆครั้งไม่เคยขอหวยเลย
ขอเนี่ยไม่เลยไม่เคยเลย ค่ะ
ส่วนมากจะเป็น
มีแต่ไปเสี่ยงโชคธรรมดากับหลานเล็กๆอ่ะไปจกของธรรมดาเสียนะค่ะบ่ได้บอกกล่าวแบบนี้เลยเด้
อ๋อ อ๋อ อ๋อเมื่อ
อันนี้คือกล่าวเต็มๆเลยได้มือนี่คือว่า
แต่ว่าวันนี้ทางการ
ใช่
ขอโดยตรงมันว่ามันนี่
แมนค่ะทั้งไปจกทั้งแม่ขอน่ะไหมค่ะ จริงๆแล้วแม่ก็บ่ได้ขอต่อหน้าเพิ่นจังซี่แม่มิแต่ไปหาโจกหาหยังธรรมดาจังซี่ซื่อๆธรรมดา ก็ถือว่าธรรมดาแต่ว่ามื้อนี้
ค่ะ
ขอเต็มๆแต่ว่าข้าวก่อนน่ะ มันมีญาติอยู่ญาติมันคนหนึ่งเอาเปรียบแล้วก็แบบเบียดเบียนกัน
ค่ะ
เราเองไม่ชอบถ้าเห็นคน ญาติกันทำไมถึงเบียดเบียนกันแล้วก็แกล้งกันสารพัดสารเพประมาณนี้
อ๋อ กันแกล้งเรา
เราไม่เกี่ยวแต่เรามองเห็นแล้วเราไม่ชื่นชมเราไม่ประทับใจคือญาติเป็น
อ๋อ
ต้องรักกัน
ค่ะ
ต้องรักกันก็เลยว่าผู้นี้เอาเปรียบคนนี้แล้วทำไมมา
ค่ะ
แกล้งอย่างนั้นแกล้งอย่างนี้แล้วก็จะเอาไปนินทาแล้วก็จะทำสิ่งของใส่อะไรประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยอยากให้รักกัน
อ๋อ
ไม่อยากให้ทำแบบนั้น
ที่ ที่มาขอน่ะมันบ่
แมน
อ๋อ
ที่มาขอหัน มาขอแล้วก็ได้เพิ่นว่าเป็นคนดีเพิ่นบัดที่นี่ผู้นั้นผู้ที่แมน
แต่ เอาบ่
ที่จริงๆแล้วเพิ่นเป็นคนบ่ดีแล้วเพิ่นเป็นคนที่บ่เอาพี่บ่เอาน้องแล้วก็
เอาแสดงว่าเราเปลี่ยนไปเลยบ่
เปลี่ยนไปเลยเป็นคนดี
เอา
เป็นคนดีเลยตอนนี้
ดี
แล้วก็มาช่วยจะมาซอยเหตุงานในบ้านมาซอยล้อมหัวมาซอยนั่นซอยนี่ เห็นกับตาเลยเด้
เชื่อเลย
แต่เชื่อเลยที่นี้ต่อมา อันนี้มันใหม่ๆอันนั้นมันก็มีถัดมามีอีกอยู่ แต่แม่ก็ มาถวายของแล้วแต่ไม่ได้บอกว่ามาบนสัก
บ่
มาแก้บนสักที
อ๋อ
เพิ่งจะมีวันนี้นะว่ามาแก้บนใช่
มีเรื่องอะไรอีกบ้างเล่าให้แฟนคลับฟังหน่อยที่คุณแม่บอกว่าเออไม่ มันเหลือเชื่อนะแม่สิ่งที่เกิดขึ้นที่เรามาขอนั่น
ที่มันเหลือเชื่อก็คือลูกชายที่มาขอ
ค่ะ
ลูกชายจะซื้อรถจะเปลี่ยนรถใช่ไหมเปลี่ยนรถแท็กซี่ ทีนี้ก็ต้องขายคันนี้ให้คนนั้นก่อนทีนี้เขายังไม่ยอมมาโอนเอามาเปลี่ยนชื่อมาเซ็นชื่อสักทีเลย ไม่มา
อ๋อปัญหา
นัดวันนั้นนัดวันนี้ไม่มาแล้วเราก็ไม่จะ
มันเป็นปัญหาเนาะ
ใช่จะออกคันนี้ก็ออกไม่ได้เขาต้อง มาเซ็นเอาคันนี้ก่อนคันเก่าเป็นเจ้าของไปก่อนแต่ว่าที่นี่เขาจังสิมีความสามารถไปมีคันใหม่ได้จังสินะคะแล้วไม่มาเลย
อืม
แม่ที่ไหนเพิ่นก็บ่มาหรอกแม่
อืม
ซอยแน่มีความคิดเห็นทางไหนแน่ปู่อนันตะที่แม่ว่าดีๆเพิ่นศักดิ์สิทธิ์นั่นไปขอเพิ่นแน่ประทาเพิ่นให้
อ๋อลูกชายบอก
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นเด้อแม่จะไปให้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะไป
อืม ตอนนั้นลูกชายอยู่ไส
อยู่กรุงเทพ
อ๋อโทรศัพท์คุยกัน
ใช่ แล้วก็เลยไป
อ๋อ
ก็เลยมาไม่ใช่ไป
คุณแม่ก็เลยมาที่ปู่น็อต
ใช่ก็เลยมาไปรับเอาพี่สาวก่อนนะทุกเที่ยวต้องไปรับเอาพี่สาวยายของน้องม้านี่แหละ
อ๋อค่ะ
เป็นพี่สาวแม่มัน
ค่ะอ๋อ
ทีนี้ ก็เลยไปรับกันมาก็มาขอวันนี้พรุ่งนี้มาเซ็นเลย
เอาบอก
มาเซ็นเลยท่านใจเลยเห็นบอกคนที่แม่ลูกเลย
อ๋อ
แม่เพิ่นมาเซ็นเหรอวะท่าน
บอก
ไหนพ่อสองมือจ่อย นั่นล่ะ
อันนี้คือไม่เชื่อก็ต้องเชื่อละ
ใช่ไม่เชื่อก็ต้องอย่าลบหลู่ ใช่จริงๆเลยเห็นจริงๆเห็นจริงๆเลย
เอาเว้ามื้อนี้มื้ออื่นไปเซ็นเลยแม่นบ่
มาเซ็นเลยอยู่ๆก็มาเซ็นให้
อ๋อคือง่ายได้แท้ว่ะดิ
จ้าแล้วบัดที่นี่แม่ว่านี่ลำพังฉีดยาซื้อๆมันจะบ่หายง่ายขนาดนี้ค่ะแม่ลงพื้น
อ๋อกับเรื่องขาบ่บ่นี่
มัน ใช่มัน
สุขภาพ
สุขภาพของแม่ลงพื้นโทษนะพื้นเท้านะ
เอาค่ะ
พื้นเท้ามันจะปวดมากเลยหรือว่าแม่เป็นคนขับรถมากหรือยังไงก็ไม่รู้แม่ว่านะ
ขับรถบ่อย
ก็นั่นแหละมันก็ไม่หายแม่มาแม่ก็มาขอเด้ไม่ว่า
อืม
มาบนเด้แม่ก็มาขอแม่ก็ไปฉีดยา
คอก็บนเนี่ยอันเดียวกันได้ไหม เนาะ รู้เข้าใจว่าอันเดียวกันนะ
เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้คืออย่างนี้นะ เพิ่นนั่นว่าสาขาคนละสาขาก็จริงแต่เพิ่นเป็นเครือเดียวกันเนาะ เพิ่นเป็นเครือเดียวกันคือปู่สุโธนาคราชแม่ย่าศรีปทุมมาทางโน้นอ่ะ จะมีไอ้คนว่าห้ามขอโอ้ยห้ามบน
โอ้
ห้ามบนห้ามบนบานสารกล่าวทั้งสิ้นให้ขอเอา
โอ้
ก็แม่สิได้เฮ็ดเครื่องสั่นแม่ไปทั้งคุณแล้วดูต่อดูไกลต่อไกลแม่ก็ไปไว้ขนาด
อืมว่าแม่
ไปแต่ว่าลูกก็เฮ็ดงานอยู่พุ่นน้ำพร้อมจังซี่นะแม่ก็ไปเที่ยวไปกินข้าวกินน้ำแล้วก็นอนอยู่พุ่น
โอ้ โอ้
ป่านบ้านเจ้าของเด้
ค่ะ
แต่ว่าที่นี่แม่ว่ามันอยู่พี่ก็สิคืออยู่พุ่น
โอ้
แล้วว่ามีแต่ขอแล้วว่าที่นี่เขาได้เขาก็มาถวายจังซี่แม่
อืมค่ะ
สลาบัดที่นี่
ก็ถือว่าจบเนาะ
จ้าก็ถือว่าจบไปบัดได้แท้บ่แมน คือทางนี้เพิ่นให้บน แน่นอนเลยเพิ่นให้บน
อืมค่ะ
เพราะว่าแม่น่ะไปดู ขันน้ำมนต์มาแล้วจากอำเภอสมเด็จไปไม่ไกลนะทางกิ่งขม่วงเห็นไหม หมอดู ว่ามันเป็นเพราะอะไรแม่ถึงไม่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะคุณแม่ได้อีกไหม
ก็มีเรื่องจะขายบ้าน
อ๋อ
ต่อมาจะขายบ้านแล้วทีนี้ ลูกชายคนเดียวนี่แหละ
จ้ะ
จะขายบ้านแล้ว ก็เลยให้แม่มาขอ ไม่ได้ขาย ก็เลยขึ้นมาเอาเอง
อยากขาย
อยากขายก็เลยขึ้นมาเอาเองมาขอ
แต่ไม่ได้ขาย
ทีนี้
มันขายยากบ่ มันจะได้ก็
มันขายยาก
อ๋อ บ้านอยู่ไส
อยู่กรุงเทพฯ
อ๋อ
อยู่บางบัวทอง แล้วทีนี้ก็เลยมาขอเพิ่น มาบนเพิ่น คันได้ก็สิจ้างนางรำ หรือถามเพิ่นก่อนว่าเพิ่นสิเอานางรำหรือเพิ่นสิเอาหนัง
อ๋อ ถามเพิ่นน่ะ
จ้า ก็ยกเบิ่งซะก่อน คันเพิ่นสิเอาอันใดก็ขอให้ยกขึ้น ก็คือเอานางรำ ก็เลยได้เอานางรำมารำให้เพิ่นเบิ่ง
อือฮึ
อันก็คือบ่ได้ขาย แต่ว่าพี่น้องของเมียนั่นให้เงินมาใช้หนี้เบิดเลย หนี้สินอยู่ไสใช้ให้เบิด แล้วหลังจากนั้นก็จั่งค่อยผ่อนให้เพิ่นจั่งซี้แหม เพราะว่าเพิ่นอยากเอาให้เอาบ้านไว้ บ่อยากให้ขาย ย้านบ่มีบ้านอยู่ ก็เลยให้ใช้หนี้แต่เพิ่น
ค่ะ
หนี้ก็ก๊อกแก๊กๆก็ให้เบิดไปประมาณนี้ ก็ถือว่าเพิ่นซอย ถือว่าเพิ่นซอยก็เลยได้มาฟ้อน เลยได้มาจ้างนางรำ
ค่ะ
มารำให้เพิ่นเบิ่ง
โอ้ เอานางรำแม่นบ่
ค่ะ นางรำ
เกี่ยวกับบ้านเนาะ
ค่ะ
แล้วก็อันใดอีกบัดนี้มีอีกบ่
ก็แล้วก็เอื้อยเด้ เอื้อยออกรถไสก็ออกบ่ได้ พี่สาวนี่ล่ะ
ค่ะ
ออกไสก็บ่ผ่าน
อ๋อ จะถอยรถป้ายแดงใหม่
ใช่ คันที่ป้ายแดงใหม่นี่แหละ
ค่ะ
แล้วทีนี้ อ๋อ ก็เลยมาขอ ขอทั้งคุณไปออกไปซื้ออยู่กรุงเทพฯแป๊บเดียว เขาจัดการให้เลย
บ่
ก็เลยได้จ้างนางรำมาอีก
มาขอที่ตำหนักปู่เลยใช่ไหม
ใช่ มาขอที่ตำหนักปู่เลย
อ๋อ เพิ่นมาขอด้วยตัวเองบ่
แม่เพิ่นนั่นล่ะ ยายนี่ล่ะ
อ๋อ ยายที่บ้านมาขอให้
ค่ะ พี่สาวแม่นี่แหละ
ก็ถือว่าได้เลยแม่นบ่ค่ะ
ได้เลย ได้มาเลย ได้จ้างคนขับขึ้นมา
อ๋อ ได้ ถ้าพูดถึงว่าบ่เหลือเชื่อ บ่น่าเหลือเชื่อ มันก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อเนาะ
ค่ะ
คุณป้าเนาะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ เอาเหลียวบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่คือว่าล่ะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เดี๋ยวสักหน่อยสิถ้าตามเบิ่งโชคนำมันคุณป้าเด้อค่ะ มื้อนี้เด้อ นั่นจับของเพิ่นก็ได้แล้ว 10 น่ะ จกมาสองเทื่อก็ได้สองเทื่อเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
กับเลขเก่าเนาะ
ค่ะ
ออกมาตัวเดียวกันเป๊ะเลยแหม แต่ว่าบัดนี้ถ้าเบิ้งอันเลขอัน
เช้าเขายัดใส่แม่ได้แม่บ่เอา
อีหยัง
109
เอาเมื่อเช้าหัน
แม่น
แสดงว่าเป็นสามรอบแล้วเด้นี่
อันที่เขามาขายลอตเตอรี่
เช้านี่น่ะ
เมื่อเช้านี้ที่ไปตลาดกาฬสินธุ์คือแม่ซอยแน่ อันแม่ฝันว่าช้างไล่แม่สิมีดวงอยู่บ่เว้านะแม่ฝันว่าช้างไล่ แม่ก็เอาง่าย109เอาสิแม่
ผู้ใดฝันว่าช้างไล่
แม่ฝัน
ช้างไล่เจ้า
แม่นแม่ฝันที่นี่ผู้เขาขายลอตเตอรี่เขาเลยเอาเลขลอตเตอรี่มายัดใส่มือให้แม่แม่ก็บ่เอา
เลขหยังแน่
เลข109อ่ะ
เอามาจกอันนี้ก็ได้109
แม่นก็ได้ว่าอั่นแม่ยังบ่ทันได้เลขแม่วางสินี่เด้เลขนี่ได้โชคบ่วางสิล่ะ
เขาว่า
แม่นแต่ว่าบ่
โอ้ยหนูสิลองจัดนำอยู่เด้อนี่ เดี๋ยวออกไปนี่หนูสิไปหา
บ่ไปหาเบิ่งค่ะ
หนูสิเอา109นี่แหล้ว
ค่ะ
เพราะว่ามันตรงกันไหมสามอันมาได้นี่
แม่น
หนูว่ามันตรงไหมเดี๋ยวหนูสิลองเสี่ยงนำคุณแม่เบิ่งจักใบอยู่ดอก
มันไรเนาะแม่ก็แม่ขับรถคันนี้ล่ะขับรถสิไปมันขวางทางอยู่เนาะสร้างดำดำเนี่ย
ทะเบียนรถหยัง
หนึ่งไอ้56 5602
5602
ใช่
ทะเบียนรถใช่ไหม
ใช่
โอ้
แล้วก็มันเขาชนท้ายเพิ่งจะทำเสร็จ มันไปออกในหม้อแบตเตอรี่46อ่ะ มันออกเต็มเต็มๆเลย
ค่ะ แต่ว่าหนูสิเอา109นี่แหละ
ไปเบิ่งกันนะ
ไปเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ